สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคอนเฟิร์มพระเอกช่องเจ็ด versus นางเอกช่องสาม เตรียมประชันฝีมือเล่นหนังคู่กันครั้งแรกเป็นพระเอกและนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยทั้งคู่เลยก็ว่าได้เมื่อเอ่ยถึงชื่อของเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศพระเอกจากช่องเจ็ดและมิวนิษฐาคูหาเปรมกิจนางเอกจากช่องสามโดยทั้งคู่นั้นจะมารับบทนำในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Home for Rent ซึ่งเป็นชื่อที่ยังไม่เป็นทางการของ จี ดี เอช ห้าห้าเก้า ภาพยนตร์เรื่องนี้ผู้กำกับและเขียนบทคือโสภณ ศักดาพิศิษฏ์จากลัดดาแลนด์และเพื่อนที่ระลึกงานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับของทั้งสองคนนั้นตื่นเต้นสุดๆเพราะจะเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกแถมทั้งคู่นั้นมาจากต่างช่องกันเอาเป็นว่ามารอติดตามความคืบหน้ากันครับหากมีอะไรเพิ่มเติมทีมงานจะนำมารายงานให้ทราบต่อไปครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ